รถหรูฟรีดาวน์ผ่อนเพียงหลักพันเท่านั้นมาแล้วค่ะเริ่มอีกแล้วนะคะกับรถสวยๆเริ่มเสริมทับเข้ามาเพิ่มเติมค่ะจัดมาเลยคันนี้กับ Honda Accord ของเรานะคะ 2.0 ตัว G ปี 2016 ราคาเบามากๆเพียง 589,000 ใครอยากได้รถสวยๆสไตล์หรูผู้บริหารเป็นอีกหนึ่งดีไซน์นะคะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ดีไซน์บอกเลยว่าไม่มีการตกรุ่นเปลี่ยนโฉมยังไงก็ยังว้าวเหมือนเดิมต้องจัดเลยคันนี้สีขาวแท้ๆมาจากโรงงานค่ะกับ Honda Accord 2.0 ตัว G ภายในนะบอกเลยเบาะหนังอย่างตึงใครสนใจอยากได้รถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรียดเพียงไม่เกิน 10,000 ต้องรีบจัดคันนี้ค่ะอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A ค่ะพี่ค่ะแล้วขอฝากอีกหนึ่งช่องค่ะกับอิ๋วแคมรี่มือ2หรือใครที่มองหารถกระบะจัดมาเลยอีกหนึ่งช่องค่ะกับอิ๋วกระบะมือ2เพชรยนต์ค่ะพี่ๆค่ะวันนี้มีรถสวยอีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยใครมองหารถเก๋งที่เป็นรถเก๋งในรุ่นที่เป็นรุ่นแบบหรูๆหราๆดีไซน์แบบโอ้โหทันสมัยแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นรุ่นอื่นนอกจากคันนี้ค่ะ Honda Accord ของเรานะคะคันนี้ปี 2016 กับพี่ๆค่ะใช้งานเพียงแค่ 73,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ยอดจัดล้นๆเลยค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,500 บาทเท่านั้นเองใครสนใจนะคะมองหารถสวยสภาพดีจัดเลยค่ะคันนี้เบอร์ที่ให้ไว้ค่ะสามารถทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลย ย้ำอีกที 098 ค่ะ 706 7324 เบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะทักแชทและแอดไลน์ได้ตลอดเวลาไม่ต้องเกรงใจกันค่ะออกได้ทุกอาชีพมีเครดิตอยู่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรอยู่ก็ช่างขออย่างเดียวค่ะไม่มีค้างชำระไม่มีปัญหาเรื่องเครดิตแบ็คลิสบูโรเราจัดยอดให้เลยเต็มๆล้นๆอัพยอดได้สูงสุดเลย 115% ใครสนใจนะคะอย่าลืมทักแชทแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยวันนี้อิวมาอัปเดตรถสวยสภาพดีคันนี้นะคะนี่เป็นสภาพแรกเข้านะคะพี่ขาให้ดูเลยนะคะด้านหน้าของเราสำหรับตัว Accord 2.0 ตัว EL คันนี้นะคะไม่ใช้งานนะน้อยมากๆเพียง 73,000 กิโลเมตรแถมราคาดี 589,000 บาทเท่านั้นเองพี่ดูนะคะในส่วนของตัวไฟด้านหน้าค่ะ มีมาให้แบบ Full LED มาให้แล้วเรียบร้อยเส้นสายนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเห็นไหมสวยมากๆนะคะแล้วก็คันนี้กุญแจ smart keyless ระบบภายในมีมาให้ครบ Honda Lane Watch มีมาให้แล้วเรียบร้อยกระจังหน้าด้านหน้านะคะไม่ขีดไม่ข่วนไม่แตกไม่หักไม่ช้ำใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วก็พร้อมกับกระจังด้านล่างอีกนะคะไฟตัดหมอกนะคะมีมาเป็นแบบระบบแบบ LED เรียงเส้นเรียงเม็ดแล้วเรียบร้อยสีขาวค่ะนี่เห็นไหม เป็นสีขาวมุกนะคะคันนี้สีขาวมุกเหลี่ยมสีคมชัดมากนะคะไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ด้านข้างของเราในส่วนของรอยต่อนะคะรอยต่อระหว่างกันชนค่ะแนบชิดสนิทเลยพี่ๆค่ะไม่ต้องห่วงคันนี้โคตรสวยนะคะด้านล่างก้มลงมาอีกสักนิดนึงนะคะในส่วนของตัวแม็กค่ะเดี๋ยวเรามีการขัดล้อให้เรียบร้อยนะคะเก็บรายละเอียดให้สุดๆสดๆเลยแต่คันนี้บอกเลยโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน 100% แล้วอีกอย่างหนึ่งนะรถที่นี่ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำเล่มชำรุดสูญหายเราไม่รับแน่นอน 100% นะคะรถทุกคันที่นี่นะคะเป็นรถหน่วยงานสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ตลอดได้ทุกคันเลยสนใจนะคะรถคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยแล้วอย่าลืมทักแชท add ไลน์เข้ามา ต่อมาเรามาดูในส่วนของนะคะกระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้โอ้โหอย่างสวยเลยนะคะเหลี่ยมสีคมด้านข้างของประตูแล้วก็ในส่วนของ มือเปิดมือจับนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็ในส่วนของกุญแจเป็นแบบ smart keyless เราสามารถกดแล้วก็เปิดเข้ามาได้เลยค่ะฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะด้านข้างค่ะจัดมาอีกนี่ให้ดูกันชัดๆเลยเห็นกันชัดๆเลยกับ Honda Accord ของเราเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะเห็นไหมฮะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างค่ะคุมโทนสีดำตัดกับลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ควบคุมทุกอย่างเห็นไหมคะปรับบเบาะเบาะ1เบาะ2นะคะปรับมาเรียบร้อยนะคะปรับ สวยจริงสวยจึ้งนะปรับทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วทั้งหมดคันนี้ออปชั่นบอกเลยมาเต็ม Honda เขาไม่เคยห่วงออปชั่นอยู่แล้วนะคะส่วนของนะคะเสา A ค่ะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะ มาในส่วนของเสากลางด้วยนะคะหัวน็อตไม่ขยับทุกอย่างสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมดนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะด้านในค่ะปรับไฟฟ้าคู่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวหนังไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนี่ขนาดเป็นสภาพเข้าใหม่เรายังไม่ได้ปรับสภาพนะเราจะมีการปรับสภาพอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือนะคะเราจะต้องมีการสปาเบาะค่ะมีการทำสีเนาะแล้วก็เห็นไหมทุกอย่างเก็บสีเก็บรายละเอียดไม่ใช่ทำแบบว่าแผ่นใหญ่ๆมาให้นะเราต้องเก็บแบบว่า ในส่วนของรายละเอียดนะคะเล็กน้อยเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะเราซื้อรถไปบอกเลยคันนี้นะสบายใจได้นะคะเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูสักนิดนึงเหยียบเบรกนะคะปุ่มสตาร์ทแบบ push start มาให้แล้วคันนี้เห็นไหมฮะไม่ใช้งานเพียงแค่ 73,000 กิโลเมตรเท่านั้นหน้าจอทุกอย่างระบบดิจิตอลแจ้งเตือนทุกอย่างแล้วก็พวงมาลัยค่ะนี่ multifunction มาให้ครบเลยนะคะมีทุกอย่างนะคะลายไม้ตัดมาให้หุ้มหนังมาให้ครบเลยหน้าจอนะคะระบบแบบ touch screen มีกล้องถอยหลังเกียร์ออโต้ค่ะกุญแจ smart keyless นะคะคันนี้มี ช่องเก็บของนะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะด้านนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ ทุกสิ่งอย่างมีมาให้ครบเลยคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ Honda เขาดีไซน์ออกมาพี่ไม่ต้องห่วงค่ะ สวยจึ้งแน่นอนกล้องมองหลังมีมาให้ครบทุกอย่างใช้ได้แอร์ออโต้นะคะปรับนะคะปรับบเบาะทุกอย่างไฟฟ้าแล้วด้านหลังพี่เห็นไหมคะดีไซน์สวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถสวยสภาพดีนะคะ Honda Accord คันนี้จัดมาเลยเพียง 589,000 บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,500 บาท อันนี้ราคาตัวรถเนาะนะคะถ้าใครอยากได้ยอดจัดแบบล้นๆทักแชทเข้ามาสอบถามข้อมูลเข้ามาค่ะ ซื้อที่ไหนก็ซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพ แล้วก็อยู่จังหวัดไหนอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ รถสไลด์มีบริการเจ้าหน้าที่เรื่องนะคะ เอกสารดูแลให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลย เพราะฉะนั้นรถสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ มีมาให้แบบคุ้มๆครบๆค่ะ อยู่ที่นี่แล้วใครสะดวกนะยินดีเลยนะคะ เรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานคร หรือนะคะทักแชทออนไลน์ติดต่อเข้ามาค่ะ สอบถามอยู่ได้เลยนะคะ จะเข้ามาดูตัวรถค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะเปิดท้ายขึ้นมาสักนิดนึงคันนี้โอ้โหเครื่องยนต์ i-VTEC แล้วเรียบร้อย กว้างมาก เห็นช่องใส่สัมภาระไหมคะคันนี้กว้างมาก ดูซิว่ามีเข้าท้ายมาบ้างหรือเปล่านะคะ ปลอดภัยนะคะ เข้าท้ายไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนค่ะ เห็นไหมคะให้ดูแบบไล่ๆเรียงๆกันแบบนี้แบบโอ้เรียวๆเลยให้เห็นกันชัดๆเหมือนมาดูรถจริง ๆ ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ดูเลขเครื่องเลขถังนะคะ เช็คประวัติให้นะคะ เดี๋ยวอิวทำให้เดี๋ยวอิวดูให้เช็คให้ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่ยางอะไหล่เครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยถือว่าโอเคเลยคันนี้นะ ไฟท้ายค่ะ สวยเนียนกริบค่ะ ไม่มีคราบไอ้น้ำนะคะคราบเหลืองของเหลวอะไรไม่มีทั้งสิ้นรอยแตกรอยร้าวไม่ให้เห็นเลยนะคะ ทุกอย่างเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้ว 2 จุดค่ะ แล้วก็เส้นไล่ฝ้าใช้งานได้ปกติเลย ฟิล์มติดให้แล้วประมาณ 40-60 นะ ความเข้มนะ สนใจสอบถามรายละเอียดอย่าลืมทักเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย คันนี้นะพี่เห็นไหมคะ สวยจริงสวยจึ้งนะ ถือว่าได้รถที่สภาพดีๆ ฟรีดาวน์นะคะ ได้รถที่แบบดีไซน์แบบโอ้โหใช้ยาว ใช้ยาวๆเลย 5 ปี 10 ปีบอกเลยนะคะ สไตล์นี้แล้วก็ดีไซน์แบบนี้ไม่มีการตกรุ่นแน่นอนนะคะ ราคาก็ดีนะคะ ปีก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมาก แถมไม่ใช้งานไม่ถึง 100,000 เพียงแค่ 70,000 เฉลี่ยแล้วนะคะ ใช้งานแค่ปีละไม่ถึง 10,000 กิโลเมตร ถือว่าใช้น้อยมากๆ โคตรคุ้ม ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ชอบคันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคัน คันนี้เข้ามาใหม่ๆ 2.0 ตัวท็อป ย้ำอีกที 2.0 ตัว EL ค่ะ เป็นน้ำมันสันดาปล้วนนะคะ ไม่ใช่ไฮบริดนะ ใครมองหารถสวยสภาพดีราคาเบาต้องจัดเลยคันนี้ อย่าลืมทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง เจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นไม่ต้องเกรงใจ ให้คำปรึกษาฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ